ท่านผู้ชมครับ ที่นี่ ทำนาได้สองครั้งนะครับ แต่เดิมแปลงนี้ห้าไร่ก็ทำนาอย่างเดียวนะครับ ห้าไร่ได้ตกไร่ละประมาณ หนึ่งตันหรือ หนึ่งพัน กิโลกรัมหรือหนึ่งเกวียน รวมๆแล้วก็ได้ประมาณห้าเกวียนหรือห้าตัน ตันละประมาณ แปดพัน บาท ได้ สี่หมื่น บาทต่อครั้งนะครับ แต่ที่นี้ทำงานได้สองครั้งนะครับ เพราะมีระบบชลประทานพร้อม แต่ต้นทุนที่นี่ สูงมากครับ เนื่องจาก ค่าไถ ค่าหว่าน เมล็ดพันธุ์ ปุ๋ย จ้างเกี่ยว ด้วยเครื่องมือเกษตรกรสมัยใหม่นะครับ ต้นทุนก็ไป ประมาณไร่ละ สี่พัน บาท จะเหลือไร่ละประมาณ สี่พัน บาทครับ ห้าไร่ก็ ต่อหนึ่งครั้งก็จะมีรายรับ สองหมื่น บาท ปีหนึ่งทำได้สองครั้ง นั่นแสดงว่า แปลงนี้จะมีรายได้ สี่หมื่น บาท ต่อปีนะครับ ซึ่งเมื่อหารเฉลี่ยเป็นเดือนแล้วก็จะตกประมาณเดือนละ สี่พัน กว่าบาท แต่ถ้าหารเป็นรายวัน ก็ตกประมาณวันละไม่ถึงสองร้อยบาทครับ นี่คือ อาชีพเกษตรกรดั้งเดิมนะครับ ซึ่งสองร้อยบาทนี้ไม่ถึงค่าแรงขั้นต่ำนะครับ แล้วถามว่า ชาวนา จะอยู่ ได้อย่างไรใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างไรครับ นั่นหมายความว่าข้าวนี้ขายหมดนะครับ เป็นข้าวเปลือก แต่ชาวนาต้องไปซื้อข้าวสารนะครับ ซึ่งตก กิโลกรัมกิโลกรัมละประมาณสี่สิบบาท ถุงข้าวถุงข้าวสารถุงนะครับถุงละประมาณสองร้อยบาทโดยเฉลี่ย นั่นหมายความว่า กิโลกรัมละสี่สิบบาท ขายข้าวไป สี่พัน บาทแต่ซื้อข้าวสารตันละประมาณ สี่หมื่น ท่านคิดดูว่า ชาวนา จะอยู่ได้ไหมครับ ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติ ครับ แนวคิดนี้เมื่อได้รับอิทธิพล จากสื่อของคุณเปียก สามอาชีพเพื่อมนุษยชาติ คนบ้าปลูกต้นไม้ รวมถึงครูบาอาจารย์ต่างๆ ซึ่งได้ถ่ายทอด วิชาโคกหนองนา หรือเกษตรแบบผสมผสาน หรือ เกษตรแบบดั้งเดิมซึ่งแต่ก่อนนะครับสมัยนี้ทุ่งทุ่งนาตรงนี้นะครับ ก็จะทำแบบดั้งเดิม ไม่ใช้สารเคมี ในน้ำมีปลานะครับ ในนามีข้าว มีก้องกุ้งหอยปูปลา หากินได้ทั่วไปครับแต่ปัจจุบันทุ่งนา ทุ่งนาแถวนี้ ไม่สามารถ มีกุ้งมีหอยปูปลานะครับเนื่องจากว่า ใช้สารเคมี แปลงนี้จึงเป็นแปลงทดลองนำร่อง ของ เกษตรกรแถวนี้เพื่อการฟื้นฟูทำให้เห็นว่าเกษตรกร ยุคใหม่ จะต้องหันกลับมาใช้วิถีเกษตรแบบดั้งเดิมนั่นคือเกษตรแบบผสมผสาน ไม่ใช้สารเคมีปลอดสารพิษนะครับ จำนวนห้าไร่ของแปลงนี้นะครับ ใช้เป็นพื้นที่ทำนาข้าว เอาไว้กินเองนะครับที่เห็นในภาพนี้คือพันธุ์หอมมะลิกขร้อย ห้านะครับ ซึ่งเป็นข้าวหนัก ซึ่งปลูกในช่วงท้ายของฤดู ซึ่งจะเอาไว้ทานเองนะครับแค่นี้ กินได้ทั้งตลอดปีนะครับ กินได้ทั้งครอบครัว ครับ ไม่มีปัญหา แปลงนี้โดยรอบนะครับ ขุด โคกหนองนาหรือหลุมขนมครกเนี่ยไว้ทุกมุมแล้วก็ ขุดคลองไส้ไก่ ล้อมรอบพื้นที่นะครับ คลองไส้ไก่พื้นที่ก็ ความกว้างก็ประมาณสามเมตรลึกก็ประมาณสองเมตรครับ หลังจากนั้นก็มีขนมครก หลุมขนมครกซึ่งลึกประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับความกว้าง ก็พอประมาณ ถามว่าเสียพื้นที่ไหม ก็พื้นที่ยังอยู่ครับ ขณะเดียวกันเพิ่มเติม ก็คือว่าสามารถมี มีผักนะครับปัจจุบันนำผักบุ้ง นะครับ มาไว้ซึ่งปลอดสารพิษนะครับได้ทานเรียบร้อย ในน้ำปล่อยปลาครับหลายละนานาชนิดเยอะแยะมากครับ นอกจากนั้น ยังปล่อยกุ้งฝอย หอยขม หอยกาบ ซึ่ง ซึ่ง เป้าหมายของแปลงนี้นะครับ นอกจากข้าวไว้กินเองแล้วเนี่ยรายได้ถามว่ารายได้จะมาจากไหนของแปลงนี้ แน่นอน เป้าหมายแรกก็คือ หอยขมครับโลละสามสิบบาทซึ่งขณะนี้ปล่อยไว้ เยอะมากกำลังขยายพันธุ์ครับแต่ยังไม่ได้จับนะครับ แปลงนี้ ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ สามแผง เดี๋ยวจะให้ชมนะครับ ด้านบนเป็นแผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์นะครับสามแผง นะครับ แล้วก็มีถังน้ำขนาด ห้าร้อยลิตรหนึ่งถังนะครับใช้เครื่องสูบ ไฟฟ้านะครับ วางท่อขนาดสองนิ้ว ดึงขึ้นบนถังหลังจากนั้นก็ปล่อยน้ำ ไปทั่วแปลงนะครับเป็นระบบน้ำหยดครับ เดี๋ยวจะพาชมแปลงทั่วๆไปนะครับ ในการวาง วางทิศทางของแปลงนั้น เนื่องจากว่า ตามหลัก ครับตามหลักทฤษฎีนะครับแปลง แปลงโคกหนองนานั้นนะครับต้องดูทิศทางลมและแสงแดดครับ แปลงนี้ทางนี้ทางทิศเหนือนะครับ ทางด้านนี้คือทางด้านทิศตะวันตก ทางนี้ เป็นทางทิศใต้ ทางนี้ทางทิศตะวันออกครับ ทิศทางลมของประเทศไทยจะมาทางด้านทิศ ตะวันตกเฉียงใต้นะครับ จึงวางแปลงโคก สำหรับปลูกที่อยู่อาศัยไว้ อยู่ด้าน ด้านกลางครับ ล้อมรอบแปลงโคกที่จะปลูกบ้าน ก็ มีน้ำล้อมรอบเพื่อให้น้ำพัดเย็นเข้ามาสู่บ้านพักอาศัยครับ ส่วนลมหนาวนะครับซึ่งปัจจุบันขณะนี้นะครับเดือน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ฤดูหนาวเริ่มมานะครับ ลมหนาวของประเทศไทยนะครับจะมาทางด้านทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือครับซึ่งอยู่ด้านนี้ครับด้านนี้ได้วางการป้องกันลมหนาวไว้ โดยการปลูกไผ่นะครับ เป็นทิศทางป้องกันลม ขณะเดียวกันแปลงนี้นะครับ ทางด้านทิศเหนือของแปลง จะมีคลองชลประทานคลองน้ำทิ้งนะครับ ซึ่งความกว้าง ก็ประมาณสิบกว่าเมตรครับความยาวนี่เต็มพื้นที่ครับ เป็นที่แปลงเปล่าๆซึ่ง ในนี้ก็มีปลานานาพันธุ์มากมายครับซึ่งสามารถใช้ ทำมาหากิน จับขึ้นมาทำอาหารหรือทำขายได้นะครับณเดียวกัน รอบแปลงซ้ายขวานะครับ ขุดขึ้นมาทำคู เป็นถนนเข้าสู่สวน ความกว้างของแปลง ครับวางไว้หกเมตร ปลูกต้นไม้ซ้ายขวา เพื่อจะให้เป็น พืชบำนาญ ครับโดยปลูกกล้วย กล้วยนำไว้นะครับ เป็นพี่เลี้ยง แล้วก็มีต้นไม้ป่า ปลูกไว้ ตลอดแนวครับซ้ายขวา ครับไม้ป่านี้ประกอบด้วยต้นสักนะครับ ยางนาต้นพะยูง ครับนี่คือไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่กันลมแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ใช้สอยได้พร้อมขณะเดียวกัน สามารถเอาหน่อไปรับประทานได้นะครับ ก็ปลูกไว้หลายพันครับ ตั้งแต่ผักบงหวานไผ่บงหวานนะครับ ไผ่ซังงน หลายๆชนิดครับ พร้อมกับลงต้นตาลไว้ด้วยนะครับ ขณะเดียวกัน ตรงกลางร่องนะครับ จะลงต้นมะขามเทศไว้ ครับ แซมด้วย ผักหวานป่านะครับต้นผักหวานป่า ซึ่งผักหวานป่าเนี่ยต้องมีพืชพี่เลี้ยงนะครับ ใช้ต้นมะขามเทศหรือไม้แดง ครับตามที่ รุ่นพี่ๆได้ปลูกไว้นำร่องไว้แล้วเราก็นำมาปฏิบัติได้เลยครับ แปลงนี้ทั้งซ้ายและขวาของร่องนะครับก็ลงข่าตะไคร้ไว้ เป็นพืชสำรอง นะครับสามารถ เริ่มงามแล้วครับตะไคร้ ข่า แต่ปัจจุบันถูกครับถูกน้ำท่วมก็อาจจะตายไปบ้างครับ ข้าวงามมากนะครับนี่ข้าวอินทรีย์นะครับ ใช้ ปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยขี้วัวและมูลแกะ ฉีดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับเห็นไหมครับว่าข้าวรวงงามตรงนะครับนี่ข้าวหอมมะลิ ร้อยห้านะครับซึ่งเอาไว้รับประทานเองครับไม่ขาย เรามีข้าวกินนะครับมีอาหารในปลา อาหารปลาที่อยู่ในน้ำ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวมีพืชผักทุกชนิดครับช่วงโควิดนี่มาหลบร้อนได้เลยนะครับ <coughs> ไม่อดตายครับที่นี่ นี่พร้อมครับมีข้าวมีปลามีผัก แล้วก็มีกล้วยครับขณะนี้กล้วยออก ออกหวีแล้วนะครับหนึ่งปี ครับเดี๋ยวจะถ่ายชมนะครับ ครับกล้วยเริ่มออกหวีแล้วครับ